คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ้าบแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟแต่เลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่มันไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๊าบ จ๊าบของแท้จ๊าบของแท้
จ๊าบตัวปลอมหัวจ๊าบของแท้
จ๊าบของแท้จ๊าบของแท้ไม่จ๊าบตัวปลอมหรือเป็นของแท้
ไม่งงงงงงงแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กป้องแปงกินจุกกินจิ๊กจุกจิกจังแจงเอ็นดูหนูสวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่
ค่ะถ้าอยากเป็นไอดอลต้องเก่งทั้งร้องและเต้น แต่ถ้าอยากสวยหล่อและเด่นแบบตัวจ๊าบโคตรพ่อโคตรแม่นะคะต้องที่นี่เลยค่ะธีรพรคลินิก ซึ่งจะดูแลทุกท่านเปรียบเสมือนญาติมิตร เพราะว่าด้วยประสบการณ์มากกว่า 40 ปีนะคะซึ่งถือว่าเป็นที่ไว้วางใจให้กับทุกๆ generation เลยค่ะ และนี่ค่ะยังมีคุณหมอชลธิศค่ะ ท่านเป็นผู้มีความสามารถ เป็นผู้คิดค้นการทำ face lock การทำตาสองชั้นแบบล็อก 3 จุด การทำจมูกร่วมกันกับทีมแพทย์ที่มีความชำนาญการค่ะ เรียกได้ว่าเพื่อผลลัพธ์ที่ดี และความปลอดภัยสูงสุดนะคะ จากธีรพรคลินิก ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นโรงพยาบาลธีรพรแล้วค่ะทุกคน ปรบมือค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สุดท้ายนะคะสุดท้ายแล้ว สุดท้ายนี้นะคะมิวอยากฝากไว้ค่ะทุกคน ผู้หญิงจะสวยที่สุดตอนไหน ไม่ใช่ตอนที่เลิกกันกับแฟน แต่เป็นตอนที่เดินออกมาจากคลินิกค่ะ ถ้าอยากสวยหน้าเป๊ะหุ่นปังต้องที่นี่เลยค่ะธีรพรค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
กรรมการสามารถ